ตอนเกล็ดหิมะชูกำลัง
ไอ้เจ้าพวกสี่สหายมันแสบจริงๆแขน
บังคับให้เรากินบาร์บีคิวซะท้องเกือบแตก <laughs> แต่ว่าจะว่าไปนะรสมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยนะ <laughs> โอ้ยโถพูดแค่นี้ก็โกรธด้วย
ฉันละเบื่อ
เขาผิดไปแล้วครับลูกพี่ครับ
เฮ้ยนั่นมัน
เมืองลูกพี่เราโลดตายแล้วพี่อยู่นู่นเมืองพี่
คราวนี้ล่ะฉันจะทำให้แผนการของท่านจอมอสูรสำเร็จให้ได้เลย
เหนื่อยสุดๆเลยนะโจอี้
ฉันยังอยากเล่นต่ออยู่เลยแต่หมดแรงซะแล้วอ่ะโอ้ยเสียดายจังอ่ะ
ถ้ามีแรงเยอะกว่านี้ก็ดีอะนะจะได้เล่นได้ทั้งวันเลยอะเนาะ
อยากเล่นได้ทั้งวันอย่างนั้นเหรอ คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
นี่ดูวิชาตัวเบาสำนักบูตึกอาจารย์จึง
เป็นไงจ๊ะพ่อคนนำทางหน่อยแน่ถ้าไม่โชคดีไปเจอลุงเจ้าของรถม้าเข้านะป่านเนี้ยกลายเป็นนกย่างไปแล้ว
เฮ้ยหลงนิดหลงหน่อยทำเป็นบ่นเป็นป้าไปได้ไม่แก่หรอก แต่ความจริงเธอก็แก่แล้วนะเนี่ย
แหมนี่ยังจะมาปากดีอีกนะ
ใจเย็นนะเบ็ตตี้เดี๋ยวพวกเราไปหาที่พักกันก่อนดีกว่านะ
ฝากไว้ก่อนนะยะ
ไม่กินข้าวไม่พักผ่อนแบบนี้จะมีแรงได้ยังไงกันล่ะเนี่ยฮะ ยู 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 ยู
นี่เล่นกันเหนื่อยแล้วสินะเด็กๆ
เฮ้ยเขามาขายอะไรขายอะไรอะฮะ
ลองนี่ดูหน่อยไหมล่ะจ๊ะเกล็ดหิมะชูกำลังมีหลายรสชาติให้ลิ้มลองกันด้วยดิจ๊ะ
ไม่ใช่แค่อร่อยอย่างเดียวยังผสมผงชูกำลังทำให้แข็งแรงวิ่งเล่นได้ทั้งวันอีกด้วยนะหนูนะ
เล่นได้ทั้งวันเลยเหรอเฮ้ยเจ๋งนะผมเอาอันหนึ่งฮะ
จัดให้
ผมด้วยผมด้วยฮะผมด้วยฮะ
ไม่ต้องแย่งกันเด็กๆจัดให้ทุกคนอยู่แล้ว
เฮ้ย ร้อนตับแตกจริงๆเฮ้ยเพนกวินอยู่ในที่ร้อนๆไม่ได้ซะด้วยเฮ้ยเดี๋ยวพวกนายหยุดก่อนดิ งานนี้เปรมละฉัน
<laughs> ขอบคุณนะครั
ไม่ต้องขอบคุณหรอก
บ <laughs>
จวบจวบ
โจอี้ไปนอนได้แล้วลูก นี่หลับซะแล้วเอ๊ะแปลกจริงนะลูกคนนี้โจอี้ตื่นได้แล้วลูกนี่วันนี้นะไม่ออกไปเล่นกับเพื่อนแล้วยังไงจ๊ะพ่อตัวดีฮะ
โอ้ยเฮ้ยผมยังไม่อยากตื่นเลยนี่ฮะแม่
โอ้โห นี่คิดถึงตอนที่เจ้าพวกสามสมุนกินบาร์บีคิวแล้วเนี่ยเนาะยังขำไม่หายเลยเนาะเอสกี้เนาะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เอ้ยเขาบอกมันเดินไม่ไหวแล้ว
เป็นอะไรไปน่ะบันไซฮะ
คือฉันไม่มีแรงแล้ว
นี่ไปนั่งพักกันก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉันไปหาน้ำมาให้ดื่ม
นายไปทำอะไรมาเนี่ยบันไซถึงเป็นแบบนี้ไปได้อะ
ดีขึ้นบ้างหรือยังจ๊ะโจอี้
ฮะเกิดอะไรขึ้นล่ะคะคุณนา
น้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะเห็นนอนหมดเรี่ยวหมดแรงตั้งแต่เช้านี่ก็เลยพามาสูดอากาศข้างนอกนะจ๊ะ ได้แล้วบันไซแล้วนี่มีอะไรกันเหรอเบ็ตตี้
เอสกี้น้องคนนี้มีอาการเหมือนบันไซเลยนะ
นี่นายสองคนไปกินอะไรแปลกๆมาใช่ไหมเนี่ย
ใจแล้ว
<laughs> นี่อยากจะขำไม่ฟันผุ <laughs> พวกเด็กๆมันคงจะไม่รู้สินะว่าเกล็ดหิมะของเรานั้นน่ะมีอะไรผสมอยู่
นั่นดิ
<laughs>
แล้วมันอะไรเหรอ
นี่สักทีหนึ่งก็ผงสลายพลังไงเล่าจะบื้อปัดโธ่ไม่รู้เลยหัวเราะทำไมฟะ
อ๋อเหรอ
ฝีมือพวกสามสมุนจริงๆด้วย
ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเด็กที่นี่ต้องแย่แน่ๆเลย ฮะคิดออกแล้ว
สงสัยต้องไปขายที่อื่นแล้วล่ะพวกเอ๋ย
พี่ฮะอย่าเพิ่งไปฮะ
ชะ
ซื้อเกล็ดหิมะชูกำลังอันหนึ่งสิฮะ
โอ้ย <laughs> จัดให้ นี่วันนี้โปรโมชั่นพิเศษซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งนี่กินแล้วก็เล่นได้ทั้งวัน
พี่ฮะ
อ้าวเฮ้ยโยนไปไหนเจ้าหนู
ไม่มีฉลากข้อมูลอะไรสักอย่างเนี่ยนะเหรอเกล็ดหิมะชูกำลังของพวกนายนะเหรอเจ้าสามสมุน
หน่อย เฮ้ยนี่แกอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยพี่สุดยอดไปเลยฮะ
ก่อนที่จะกินขนมทุกครั้งน่ะต้องอ่านฉลากให้แน่ใจซะก่อนนะว่ามีอย.มีวันผลิตวันหมดอายุจะได้มั่นใจว่าขนมนั่นน่ะปลอดภัย
อีกอย่างนะโจอี้ยาชูกำลังที่ดีที่สุดน่ะคือการกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็การออกกำลังกายนั่นล่ะหรือว่าจะเป็นการทำงานบ้านวิ่งเล่นให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวใช้พลังงานก็ได้ทั้งนั้นล่ะจ้ะ
ขอแถมอีกอย่างหนึ่งนะครับคือต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับตอนนี้กับผมขอเวลานอกหน่อยนะครับ
เย้ เดินเหมือนคนหมดแรงไปได้ มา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 เล่นกันเถอะ <laughs> ไปเล่นด้วยกันนะ
โอ้ย ไม่มีแรงเลยอ่ะ โอ้ ผงสลายพลังทำพิษซะแล้ว